ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สวัสดีลูกเอ๋ย ลูกผู้มีความเพียรอยู่ในหัวใจ เคยรู้สึกบ้างไหมลูก ว่าหัวใจของเรา มันหนักอึ้งอยู่ตลอดเวลา บางที มันก็หนักอึ้ง เพราะมัวแต่เดินลากโซ่ตรวนของเมื่อวาน ไม่น่าพูดแบบนั้นไปเลย ถ้าวันนั้นตัดสินใจอีกอย่าง วันนี้คงดีกว่านี้ เรานั่ง time machine ย้อนกลับไปแก้ไขอดีตในหัวซ้ำๆ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีอยู่จริง บางทีมันก็หนักอึ้ง เพราะมัวแต่ชะเง้อมองไปที่วันพรุ่งนี้ งานจะเสร็จทันไหม อีก5 ปีเราจะเป็นยังไง เขาจะยังรักเราอยู่หรือเปล่า เรากังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จนลืมหายใจในปัจจุบัน เราอยากทำวันนี้ให้ดีที่สุด แต่วันนี้ของเรา มันกลับถูกขนาบข้างด้วยความเสียใจ อดีต และความกังวล อนาคต จนแทบไม่เหลือที่ว่างให้เราได้ยืนอยู่เลย แม่ชีมีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง เขาชื่อเอก เอกเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นเสาหลักของครอบครัว เขาตื่นเช้ากว่าใคร และกลับบ้านมืดค่ำ งานของเขาเต็มไปด้วยการวางแผน การประชุม และการแก้ปัญหา วันนี้ของเอกจึงเต็มไปด้วยวันพรุ่งนี้ ขณะที่เขากินข้าวเที่ยง ใจของเขากำลังประชุมเรื่องงานบ่าย ขณะที่เขาขับรถกลับบ้าน ใจของเขากำลังวางแผนงานของวันพรุ่งนี้ ขณะที่เขานั่งอยู่กับลูก ใจของเขากำลังคิดถึงอีเมลที่ยังไม่ได้ตอบ และวันนี้ของเอกก็เต็มไปด้วยเมื่อวาน ก่อนนอน เขาจะนอนไม่หลับ เพราะมัวแต่คิดถึงคำพูดที่เขาพูดพลาดไปในที่ประชุม หรือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้น เอกเชื่อว่า การทำวันนี้ให้ดีที่สุด คือการทำทุกอย่างให้เสร็จมากที่สุด เพื่อประกันว่า พรุ่งนี้จะไม่มีปัญหา แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม เอกกลายเป็นคนหงุดหงิด ขี้กังวล เขาเผลอตะคอกใส่ลูกที่วิ่งเล่นเสียงดัง ร่างกายของเขาเริ่มประท้วงด้วยอาการปวดหัวไมเกรน เขากำลังทำวันนี้ จนพัง ไม่ใช่ดีที่สุด วันหนึ่ง เอกเครียดจนทนไม่ไหว เขาขับรถออกมาจากออฟฟิศอย่างไร้จุดหมายในช่วงพักเที่ยง เขาแค่ต้องการที่เงียบๆสักแห่ง เขาเดินเข้าไปในวัดเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ร่มรื่น เหมือนที่คุณออนเคยทำ ที่ลานวัด เขาเห็นแม่ชีชรารูปหนึ่งกำลังทำสิ่งที่ดูเหมือนเสียเวลาที่สุดในสายตาของเอก ท่านกำลังใช้คราดเล็กๆ คราดลานกรวดให้เป็นริ้วคลื่น และบรรจงวางก้อนหินทีละก้อน อย่างช้าๆ ทีละก้อน ทีละก้อน เอกทนดูความช้านั้นไม่ได้ จึงเข้าไปกราบ และระบายความในใจ คุณแม่ชีครับ ผมพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุด แต่ทำไมชีวิตผมมันยุ่งเหยิงและเต็มไปด้วยความทุกข์แบบนี้ แม่ชียิ้ม ท่านวางหินก้อนที่กำลังจะวางลง แล้วหันมามองเอก โยมเอก โยมไม่ได้ทำวันนี้หรอก โยมกำลังทำพรุ่งนี้ อยู่ในวันนี้ต่างหาก เอกไม่เข้าใจ แม่ชีชี้ไปที่กองหินที่เหลือ แม่ชีไม่ได้กังวลว่าหินก้อนนั้นจะวางเสร็จเมื่อไหร่ อนาคต แม่ชีไม่ได้เสียใจว่าหินก้อนที่แล้ววางไม่สวย อดีต แม่ชีแค่รู้ตัวว่ากำลังวางหินก้อนนี้ ปัจจุบัน โยมมัวแต่แบกเมื่อวานกับพรุ่งนี้ จนโยมไม่มีมือเหลือไว้ถือวันนี้เลย การทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ได้แปลว่าทำเยอะที่สุด แต่แปลว่า อยู่กับสิ่งที่ทำอย่างเต็มที่ที่สุดต่างหาก แม่ชีเล่าต่อ โยมเอก มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มีชายคนหนึ่งกำลังหนีเสือที่ไล่ล่าเขามา เขาพลาดท่าเลื่อนตกลงไปในเหว แต่โชคดีที่คว้าเถาวัลย์เส้นหนึ่งไว้ได้ เขามองขึ้นไป เสือตัวเดิมกำลังจ้องเขม็ง รอขย้ำเขาอยู่ที่ปากเหว นั่นคืออดีตที่คอยไล่ล่าเรา เขามองลงไป ก้นเหวมีเสืออีกตัวรออ้าปากรับเขาอยู่ นั่นคืออนาคตที่เราหวาดกลัว เขากำลังแขวนอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้น เขาเห็นหนูสองตัว สีขาวตัวหนึ่ง สีดำตัวหนึ่งกำลังวิ่งวนกัดแทะเถาวัลย์ที่เขาจับอยู่ กัดไปทีละนิด ทีละนิด นั่นคือกลางวันกับกลางคืนที่กำลังกัดกินชีวิตของเรา ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง สายตาเขาเหลือบไปเห็นสตรอเบอรี่ป่า ลูกเล็กสีแดงฉ่ำ ลูกหนึ่งงอกอยู่ริมหน้าผาใกล้ๆมือเขา โยมคิดว่า เขาทำอย่างไร
ชายคนนั้นปล่อยมือข้างหนึ่ง ค่อยๆ เอื้อมไปเด็ดสตรอเบอรี่ลูกนั้น แล้วส่งมันเข้าปาก เขากล่าวออกมาว่า มันช่างหวานเหลือเกิน แม่ชีสรุป โยมเอก วันนี้ที่เรามีก็คือสตรอเบอรี่ลูกนั้นแหละ เสือแห่งอดีตและอนาคตคือเรื่องจริง ความตายคือหนูขาวดำก็คือเรื่องจริง แต่ปัจจุบันขณะที่หวานฉ่ำก็เป็นเรื่องจริงเช่นกัน หน้าที่ของเราไม่ใช่การเฝ้ามองเสือ แต่คือการชิมสตรอเบอรี่ลูกที่เรามีในมือ นั่นคือการทำวันนี้ให้ดีที่สุด 3 กิจวัตรทำวันนี้ให้ดีที่สุด เอกน้ำตาคลอ แล้วผมจะชิมมันยังไงครับ คุณแม่ชี ในเมื่อโลกของผมมันวุ่นวายเหลือเกิน แม่ชีจึงมอบกิจวัตรยามเช้า3ประการให้เอก เหมือนที่แม่ชีปัญญามอบให้ออน เพื่อฝึกอยู่กับวันนี้ 1. กิจวัตรที่ 1 ทอดสมอใจ ฝึกภาวนา ทันทีที่โยมตื่น ก่อนที่เท้าจะแตะพื้น ให้เวลาตัวเอง 5 นาที นั่งนิ่ง ๆ แล้วทอดสมอใจไว้ที่ลมหายใจ แค่รู้ว่าหายใจเข้า รู้ว่าหายใจออก ใจมันจะหนีไปคิดเรื่องงาน อนาคต ช่างมัน ใจมันจะหนีไปคิดเรื่องเมื่อวาน อดีตช่างมัน พอรู้ตัวก็แค่ดึงมันกลับมาที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน นี่คือการฝึกอยู่กับวันนี้ เป็นการชิมลมหายใจแห่งปัจจุบัน นี่คือบุญขั้นสูงสุด ภาวนา 2. กิจวัตรที่ 2 ตั้งเข็มทิศ ฝึกศีล หลังจากทอดสมอใจแล้ว ให้ตั้งเข็มทิศของวันนี้ ตั้งเจตนาง่ายๆ แค่ข้อเดียวสำหรับวันนี้เท่านั้น เช่น วันนี้ฉันจะฟังลูก โดยไม่เล่นมือถือ หรือวันนี้ฉันจะพูดจาด้วยเหตุผล แม้จะโกรธ หรือวันนี้ฉันจะไม่นินทาใคร นี่คือการรักษาศีลในภาคปฏิบัติ คือการเลือกว่าวันนี้ของเราจะมีคุณภาพแบบไหน 3. ลงมือทีละหนึ่ง ฝึกทาน โยมเอก การให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่ง คือการให้ความใส่ใจในระหว่างวัน เมื่อโยมทำอะไร ให้โยมทำสิ่งนั้นสิ่งเดียว เวลากินข้าว ก็คือกินข้าว รับรู้รสชาติ อย่ามัวแต่คิดเรื่องอื่น เวลาเขียนอีเมล ก็คือเขียนอีเมล อย่ากังวลถึงอีเมลฉบับต่อไป เวลาฟังลูกก็คือฟังลูก นี่คือการให้ทาน คือให้เวลาที่มีคุณภาพที่สุดแก่เขา เหมือนที่คุณออนทำกับข้าวให้แม่และลูกด้วยใจ นี่คือการทำวันนี้ให้ดีที่สุด คือการอยู่กับสิ่งที่ทำทีละอย่าง ไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ ลูกเอ๋ย โยม เอกกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่ด้วยหัวใจดวงใหม่ เขายังคงทำงานหนัก แต่เขามีสมอ เขายังคงเจอปัญหา แต่เขามีเข็มทิศ เขายังคงมีงานล้นมือ แต่เขาฝึกทำทีละหนึ่ง คือการให้ทานคือความใส่ใจ เย็นวันหนึ่ง เอกกำลังต่อจิ๊กซอว์กับลูกสาว งานด่วนจากเจ้านาย เด้งเข้ามาในมือถือ เสือแห่งอนาคตกำลังคำรามเรียกเขา เอกคนเดิมจะรีบคว้ามือถือและหงุดหงิดใส่ลูก แต่เอกคนใหม่ เขากลับมาทอดสมอที่ลมหายใจเข้า ออก เขามองเข็มทิศของเขา คือวันนี้ฉันจะฟังลูก เขาทำทีละหนึ่ง คือ เขาปิดเสียงมือถือ วางมันคว่ำลง แล้วหันไปต่อจิ๊กซอว์กับลูกต่อ หนูว่าตัวนี้ต่อตรงไหนดีคะ เขายิ้ม เอกค้นพบว่า การทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ได้ทำให้งานของเขาเสร็จเร็วขึ้น แต่มันทำให้ใจของเขาสงบลง เขาค้นพบว่า วันนี้ไม่ใช่วันที่ต้องสู้รบกับอดีตและอนาคต แต่วันนี้คือสตรอเบอรี่ลูกเดียวที่เรามี ลูกเอ๋ย โยม อย่าปล่อยให้เมื่อวานที่ขมขื่นและพรุ่งนี้ที่ไม่แน่นอน มาบดบังรสชาติความหวานของวันนี้ที่อยู่ในมือเราเลยนะ จงชิมมัน ด้วยสติ ด้วยปัญญา และด้วยความรักเถิดนะ นั่นแหละคือการทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่างแท้จริง เจริญพร